สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎราศีพิจิก และก็ราศีมีน ภาพรวมดวงความรักปี 2567 เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้เลยครับว่าความรักของคุณในปี 2567 นี้จะเป็นยังไงตอบโจทย์อะไรให้กับคุณบ้าง และมีความรักใหม่ๆเข้ามาไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณในปี 2567 นี้ของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างมาเริ่มที่เซตแรกกันเลยนะครับเซตแรกนี้ครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุน้ำในปี 2567 นี้จะมีความสุขมากๆกับเรื่องของความรักครับใครที่ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรัก คุณจะสมหวัง ใครที่ไม่เคยมีแฟนนะครับโสดมาตลอดปีตลอดชาติ ผมบอกเลยว่าคุณจะสมหวังและบรรลุเป้าหมายกับเรื่องของความรักครับแต่บอกเลยว่าปัญหาด้านสุขภาพนะครับจะมีเข้ามาแบบหนักหน่วงอยู่พอสมควรในปี 2567 นี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับในปี 2567 แต่บอกเลยว่าภาพรวมดวงความรักของคุณนะครับจะได้เนื้อคู่ที่ดี ได้คู่ครองที่ดี ได้แฟนที่มีฐานะนะครับรวมถึงเป็นคนที่ฉลาดและรอบรู้มากเลยทีเดียว คนคนนี้นะครับจะเข้ามาด้วยไหวพริบที่ดีนะครับและส่งเสริมดวงคุณแบบ 100% นะครับสิ่งที่2นะครับเป็นไงบ้างนะครับภาพรวมดวงความรักปี 2567 ของชาวธาตุน้ำนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าคนคนนี้จะเข้ามาเสริมดวงของคุณนะครับและเข้ามาให้ใจคุณเนี่ยแบบ 100% เลยทีเดียว อะไรที่เคยหนักหนาสำหรับคุณนะครับของชาวธาตุน้ำเองไม่สมหวังนะครับเลิกลากับแฟนตัดกันไม่ขาดเลิกกันไม่ได้ผมบอกเลยว่าคนคนนี้จะมาในรูปแบบใหม่นะครับคนคนนี้นะครับแฟนเก่าคนรักเก่านะครับจะมาในรูปแบบใหม่คือเป็นคนดีมากขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับและรวมถึงปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับคุณได้ง่ายขึ้น รวมถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับจะตอบโจทย์ด้านความมั่นคงและความสบายใจนะครับจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว คุณจะมีความสุขกับเรื่องของความรักครับรวมถึงคู่ครองเนื้อคู่ของคุณจะตอบโจทย์ด้านไหวพริบและเนื้อคู่ที่ดีนะครับเข้ามาส่งเสริมดวงนะครับให้กันและกันแบบ 100% ครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับภาพรวมดวงความรักนะครับปี 2567 ของชาวธาตุน้ำนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าภาพรวมของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาดีนะครับแต่บอกเลยว่าปัญหาเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านะครับระวังให้ดีว่ามันจะมาระรานนะครับหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้นนะครับผมบอกเลยว่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวคุณอย่างเดียว แต่หมายถึงตัวคุณของแฟนคุณด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับหรือความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะนำพาบุคคลที่3นะครับเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยเช่นกันนะครับให้เลิกให้จบนะครับตัดกันให้ขาดนะครับเพราะถ้างั้นมันจะไม่มีความสุขและเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้ยากเลยทีเดียวนะครับต้องระวังให้ดีนะครับแต่บอกเลยว่าเรื่องสุขภาพนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับปี 67 นี้ชาวธาตุน้ำนะครับจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับใครที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วนะครับหรือว่าโรคเกี่ยวกับด้านสุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับในปี 2567 ครับผม